สวัสดีครับ และนี่คือ realme 15T สีแรกก็คือสีที่อยู่ในคลิปวิดีโอเราเลยครับ เขาตั้งชื่อว่า Flowing Silver เวลาที่เราส่องเล่นกับแสงเนี่ย มันก็จะมีความสวยงามประดับประดอยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เป็นลักษณะ glitter ที่มีการส่องกับแสงเป็นเม็ดยิบยิบอะไรประมาณนั้นนะครับ ในด้านของผิวสัมผัสเนี่ยมีความสากไม่ถึงขั้นเป็นเกล็ดเม็ดทรายครับ มันเป็นผิว matte ผิวด้านทั่วๆไปเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันก็จะดีตรงที่ไม่ต้องเช็ดฝาหลังบ่อยๆครับ และแน่นอนว่าเพราะมันเป็นสีสว่างแบบนี้ถือจับไปเลยครับ ไม่เห็นคราบความชื้นใดๆทั้งนั้น ในกล่องนะครับที่เราจะได้รับมีเป็นเคสใสแบบนุ่มนิ่มมาให้ด้วยนะครับ โปร่งแสงแบบนี้มองทะลุเห็นสีสันฝาหลัง รูชาร์จเป็นแบบเปิดโล่ง ไม่ได้มีเป็นจุกเป็นเดือยมาปิดเอาไว้นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปกับฝาหลังนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณขอบด้านข้างเนี่ยเขาจะทำเป็นรูปแบบขุ่นนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันพูดยาวไป เดี๋ยวผมก็เป็นคนตัดออกอยู่ดี ด้านบนนะเราจะเห็นเป็นช่องรูอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะวงรีแบบนี้ลำโพงในตำแหน่งที่ 2 หลายๆรุ่นเนี่ยจะเอาไปซ่อนใส่ไว้ในบริเวณลำโพงที่เราใช้คุยสนทนาสาย รูลำโพงที่2เนี่ยควรจะอยู่ด้านบน ตรงกับโมดูลกล้องจะดีมากกว่า เพราะว่าบางคนถือจับตัวเครื่องลักษณะนี้คือนิ้วชี้เนี่ยแทบจะประกบปิดกับตัวขอบเครื่องไปถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งลำโพงฝั่งซ้ายล่างมันจะถูกอุ้งมือปิดบังไปอย่างเล็กน้อย แล้วก็ด้านข้างกันนะครับที่อยู่บริเวณเหนือโมดูลกล้องจะเป็นไมโครโฟนในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งขอเฉลยไปเลยแล้วกันนะครับว่าไมโครโฟนตำแหน่งที่2เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างของตัวเครื่อง ก็จะมีตัวหนึ่งรับเสียงและอีกตัวหนึ่งช่วยตัดเรื่องของเสียงรบกวนออกไป หากว่าเราใช้ realme 15T เนี่ยปลายทางเขาจะได้ยินเสียงของเราชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับเรียบแปลไม่ได้มีรายละเอียดใดๆนะครับ ขวามือของตัวเครื่องนะครับประกอบไปด้วยปุ่มเพิ่มและลดเสียงซึ่งอยู่ในปุ่มเดียวกัน และปุ่มบริเวณถัดมานะครับจะเป็นปุ่มสำหรับการเปิดหน้าจอและก็ล็อกหน้าจอ เราจะเห็นว่าหน้าจอตอนนี้นะครับเขาให้เราวางนิ้วมือของเราที่ต้องการไปในตำแหน่งที่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้า realme 15T นั้นสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเลยง่ายและรวดเร็วมากๆ ไปกันที่เข็มจิ้มถาดซิมที่มีให้แล้วในกล่องนะครับเอามาจิ้มได้เลย เมื่อจิ้มเสร็จแล้วลองดึงถาดออกมาจะพบว่ารุ่นนี้นั้นรองรับการใส่ซิม 5G ได้ 2 ซิมครับนี่เลย หรือใครจะเลือกเป็น 1 ซิมกับอีก1 micro SD card ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นรูปแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง มือถือรุ่นนี้นะครับรองรับเครือข่าย 5G แต่ว่าในชื่อรุ่นของเขาเนี่ยไม่ได้พ่วงคำว่า 5G ใส่มาให้ แต่จะเรียกตรงๆว่า realme 15T และด้านข้างกันนะครับจะเป็นรูชาร์จ USB Type C นะครับและปิดท้ายด้วยลำโพง นิ้วชี้ขวามือด้านบน ตามที่เราได้พูดจบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ระบบการจัดการเสียงเมื่อเราเร่งความดันสูงสุดจะเป็นอย่างไรดูกันแบบชัดๆ ใกล้ๆไปเลยนะครับว่ารุ่นนี้มี Volume Booster สามารถเพิ่มความดังสูงสุดได้ 300% panel จอเป็นชื่อที่ไม่คุ้นเลย เพราะว่าเขาตั้งชื่อว่า Comfort Plus AMOLED Display สีสันที่คมชัดฉูดฉาด แล้วก็ในด้านของความสว่างที่ทะลุเกินกว่าที่ชาวบ้านจะหยั่งถึงได้ ขนาดจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ สามารถแสดงผลเป็นความละเอียด 1080 คูณ 2372 พิกเซลได้ ในด้านของ refresh rate นะครับ พาไปดูกันที่การตั้งค่า ค่าโรงงานเลือกมาเป็นแบบอัตโนมัติเอาไว้นะครับ หรือเราจะตั้งค่าเป็นระดับสูงก็ได้ เมื่อเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มแล้ว เดี๋ยวมือถือไปจัดการในเรื่องแอปพลิเคชันที่รองรับให้นะครับ หรือใครอยากจะประหยัดแบตปรับลงมาเป็น 60 เฮิรตซ์ก็จะทำให้แบตเตอรี่นั้นอยู่ได้ยาวนานมากขึ้น จอตัวนี้เองนะครับ ปรับความสว่างสูงสุดที่นับเป็นหน่วยเฉพาะจุดได้ในระดับ 4,000 nit ครับ ผมลองปรับให้คุณดูตามนี้ จอสว่างตาแตกไหม จะมีโหมดพิเศษครับ เขาเรียกว่าความสว่างสูงพิเศษ ผมลองที่จะปรับตั้งค่า 100% และกดไอ้โหมดความสว่างสูงพิเศษอีกครั้งหนึ่งเร่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งตอนนี้หน้าจอนะฮะ กลายเป็นขาวโพลนไปหมดแล้ว ดูจากกล้องนี้ก็ได้เห็นปะมันยังติดเหลืองๆอยู่ มันยังเหมือนเป็นหน้าจอหน้า home อยู่เห็นปะสว่างมากๆเกินกว่าจะใช้งานในพื้นที่ล่มๆในอาคารแบบนี้ มันเหมาะสำหรับการเปิดใช้งานตอนบ่ายโมงโล่งแจ้ง แดดแรงๆ เหมาะมากครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันสว่างในระดับที่ถ้าส่องกับหน้าผมนี่ ก็คือไฟฉายดีๆนั่นเองเห็นไหมครับ เอาละครับ เราย้อนกลับมาที่การปิดหน้าจออัตโนมัตินะครับ ด้วยความที่ว่าตัวนี้เป็นจอ AMOLED Display ปกติแล้วเราจะเปิดได้นานสุด 10 นาทีต่อการแช่จอคาเอาไว้ แต่รุ่นนี้ครับ ชื่อแปลกๆเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว เราสามารถตั้งค่าให้เปิดหน้าจอค้างเอาไว้ได้นานสุด 30 นาทีครับ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นจอ AMOLED ที่แตกต่างกับของชาวบ้านเขา เราไปต่อกันที่แอปพลิเคชันนะครับ ในที่นี้เขามีตัวโคลนแอปครับ ให้เก่งมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ และตอนนี้เราสามารถโคลนได้ทุกแอปที่อยู่ในเครื่องแล้ว Netflix Line Messenger Facebook รวมถึงแอปพลิเคชันเนี่ย Spotify YouTube Music Google Drive อะไรเงี้ยโคลนได้ก็ทำเป็นว่าใช้ 2 ID ในเครื่องเดียวกัน จบเลยง่ายๆ แต่ข้อจำกัดในด้านของซอฟต์แวร์ก็มีนะครับ เราสามารถโคลนได้สูงสุด 2 แอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ เลือกได้เลยจะเป็น Facebook กับ IG หรือจะเป็น Line กับ Messenger อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่ตามที่เราต้องการ เรามาพูดถึงการแคปภาพหน้าจอ ซึ่งแน่นอนแหละมือถือ Android ทั่วไปส่วนใหญ่ 3 นิ้วลากลงมา มันแคปได้เลยนะครับ รวมไปถึงหากเราอยากจะแคปพวกบทความต่างๆ ที่อยู่ในหน้าเว็บ หรือหน้าเมนูอย่างที่ผมทำให้ดูอยู่เนี่ย เราสามารถ 3 นิ้วลากลงมา และกดคำว่าเลื่อนได้เลย เขาจะมีระบบ Auto Scroll Bar เลื่อนลงมาโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อสุดขอบเขตของเขาแล้วกดคำว่าเสร็จ แค่นี้เราก็จะได้รูปภาพแนวยาว ง่ายมากๆ เวลาเราอยากจะเก็บบทความในพันทิป เก็บบทความใน Facebook เอาไว้อ่านภายหลังกลัวว่าต้นทางต้นฉบับเขาจะลบไปเพราะเกิดกระแสดราม่าอะไรเงี้ย แคปไว้อ่านง่ายมากกว่านะครับ แล้วก็วิธีในการถ่ายวิดีโอหน้าจออันนี้ง่ายครับ เพราะว่าเราสามารถปัดตัว shortcut ลงมา และก็มาเพิ่มเมนูการบันทึกวิดีโอหน้าจอได้เลยถามว่าเพิ่มยังไงกดรูปดินสอตรงนี้ และก็เลือกไอเมนูด้านล่างเนี่ยเพิ่มการค้นหาด้วยแตะเดียวคลิกเข้าไปได้เลยนะฮะค้นหาเพลงคลิกเข้าไปได้เลยการแคสหน้าจอคลิกเข้าไปได้เลยแล้วเดี๋ยวมันเด้งไปขึ้นอยู่ข้างบนโดยอัตโนมัติเวลาเราอยากใช้งานเนี่ยเราก็จะปัดหน้า 1 หน้า 2 ได้ง่ายๆแบบนี้นะครับอยากจะอัดวิดีโอหน้าจอเมื่อไหร่เนี่ยเราก็กดมาที่การบันทึกวิดีโอหน้าจอแต่ก่อนที่จะเริ่มบันทึกเนี่ยเราเลือกที่มาของเสียงได้ครับว่าจะเอาเสียงจากเกมจากแอปต่างๆก็อยู่บรรทัดแรกอยากจะเอาเสียงจากไมโครโฟนก็อยู่บรรทัดที่2เนี่ยติ๊กเปิดติ๊กปิดสลับกันได้ตามใจหรือจะเปิดทั้งคู่ก็ได้อยากจะเริ่มกดบันทึกก็เริ่มได้ทันทีสถานะในการอัดวิดีโอหน้าจอจะไปเด้งอยู่ที่มินิแคปซูลที่อยู่ด้านบนครับถือได้ว่าเป็นการใช้พื้นที่ของหน้าจอได้แบบไม่ขาดทุนคือปกติมันจะลอยไปลอยมาเป็น pop-up ใช่ป่ะเนี่ยไอพื้นที่ข้างบนเนี่ยมันเหลือๆอยู่เขาก็เอามาแสดงเป็นสถานะพิเศษในการอัดวิดีโอหน้าจอเราคลิกครั้งหนึ่งมันก็จะเด้งมาเป็น pop-up ใหญ่ถ้าอยากจะกดหยุดเมื่อไหร่หยุดได้ทันทีถือว่าง่ายครับค่าโรงงานตอนแรกสุดที่เราได้เครื่องมาเนี่ยเขาตั้งค่ามาเป็นแบบ 480p นะครับคืออันนี้เพราะฉะนั้นใครได้เครื่องไปใหม่อย่าลืมไปตั้งค่าเป็น 1080p เอาไว้คุณจะได้ภาพที่คมชัดมากขึ้น bitrate เป็น 16 เมกกดตกลงไปได้เลยเรามาดูวิธีการแบ่งหน้าจอดีกว่าวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ Recent App เรียกมาก่อนและเราสามารถเลือกวิธีการแบ่งหน้าจอได้เลยอยากได้แบบลอยไปลอยมา pop-up แบบนี้ทำได้เสมอๆนะฮะง่ายมากจุด3จุดด้านบนกดเพื่อทำให้เต็มหน้าจออีกครั้งก็ได้หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เป็นการแบ่งแบบ2ส่วนแอปด้านบนครึ่งหนึ่งด้านล่างครึ่งหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกแอปที่2ได้ตามที่เราต้องการนี่ครับนี่เป็นการยกตัวอย่างว่าการแบ่งหน้าจอเป็น2ส่วนนั้นง่ายมากๆนี่ครับสามารถปรับสัดส่วนได้อันไหนอยากจอใหญ่อันไหนอยากจอเล็กหากว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนสัดส่วนของหน้าจอด้วยวิธีง่ายที่สุดนะครับกดไปที่จุด3จุดและกดคำว่าขยายจอด้านล่างจะเพิ่มขนาดมากขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะสลับข้างเอาทำได้นี่นะกดตรงขีดตรงกลางนะครับคือตอนที่เราแบ่งหน้าจอเนี่ยมันจะมีขีดตรงกลางคั่นเอาไว้ใช่ไหมกดตรงนี้นะสลับข้างได้เลยรวดเร็วดีนะหากว่าคุณต้องการที่จะเอาหน้าจอที่เราเคยแบ่งเนี่ยค้างคาเอาไว้อย่างนี้ตลอดกดไปที่จุด3จุดครับและกดคำว่าล็อกทีนี้ครับไอ้แท็บอันนี้มันจะไม่หายไปไหนเมื่อเรียกกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งการแบ่งหน้าจอคนละครึ่งก็จะพร้อมใช้งานได้เลยทันทีเอาละครับเมื่อกี้เราได้พูดถึงฟีเจอร์หนึ่งไปแต่ไม่ได้ลงลึกครับจำได้ไหมครับว่าตอนที่เราอัดวิดีโอหน้าจอเนี่ยการแสดงผลส่วนหนึ่งมันไปอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับกล้องหน้าสิ่งนี้ realme เรียกว่า Mini Capsule ครับเขาพัฒนามาหลายเวอร์ชันแล้วครับและในเวอร์ชันนี้เก่งมากขึ้นเพราะว่ารองรับกับแอปอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นครับการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศนะครับรวมไปถึงแอปพลิเคชันในการเรียกรถหรือว่าส่งข้าวส่งของมาให้เราอย่างเช่น Grab หรือในกรณีที่คุณเปิดไฟฉาย Mini Capsule นั้นสามารถบอกหรือเตือนเราได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยไฟฉายของคุณมันเปิดลั่นเอาไว้อยู่บางทีมือเราก็ไปโดนนะไม่ได้แบบจงใจจะเปิดเพื่อส่องหน้าใครหรอกเราสามารถกด Mini Capsule ตรงนี้มาเพื่อปิดก็ได้ครับเร็วดีหรือแม้แต่ตอนที่คุณชาร์จมือถือก็จะมีการแจ้งสถานะเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับตอนที่แบตใกล้หมดก็แจ้งเตือนผ่านทาง Mini Capsule ได้ด้วย สิ่งหนึ่งนะครับที่เขาดึงเอาฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่แล้วมาเพิ่มเติมในด้านของซอฟต์แวร์ทำให้มีลูกเล่นใหม่นะครับสิ่งนี้อยู่ใน Realme Lab นะครับเขาสามารถเอาสแกนลายนิ้วมือนะครับมาสามารถชี้วัดอัตรา heart rate ของคุณได้ด้วย คุณก็จิ้มไปที่จอเหมือนตอนเราปลดล็อกนั่นแหละ แล้วคราวนี้เราแตะค้างไว้ประมาณ 15 วินาที เราสามารถรู้ได้เลยว่า heart rate real time นะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อย่างตอนนี้ผมพูดรัวๆ พูดแบบเร็วๆ หายใจแบบถี่ๆ heart rate ก็จะวิ่งไปอยู่ที่ประมาณ 90 กว่านะครับ แล้วเราก็สามารถบันทึกไว้ได้ด้วยว่า ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ อย่างตอนนี้เราพักผ่อนอยู่ เราตื่นเต้น เราเครียด เราพลังงานเต็มเปี่ยม แน่นอนครับ realme มาหาผมทั้งที ผมพลังงานเต็มเปี่ยมเหลือล้นอยู่แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็บันทึกรายละเอียดตรงนี้เก็บเอาไว้ได้ครับ อาจจะไม่ละเอียดเท่าการวัดค่าด้วยนาฬิกาสุขภาพ ซึ่ง realme ก็มีสมาร์ทวอชเป็นของตัวเองนะครับ สามารถเลือกหาซื้อมาใช้งานร่วมกันก็ได้ จะเป็นการเก็บสถิติสุขภาพที่แม่นยำมากขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยอ่ะเอาละครับ คราวนี้เราเข้าสู่part ของความเร็วและความแรงของ CPU GPU ที่เขาใส่มาในมือถือรุ่นนี้กันครับ เริ่มต้นกันที่ในด้านของชิปเซ็ตนะครับ realme 15T นั้นใช้เป็น Dimensity 6400 Max 5G GPU ที่ได้มานะครับจะเป็น Mali G57 MC2 ระบบระบายความร้อนนะครับ ผมเชื่อว่าถูกใจสายคนเล่นเกมมากๆเลย หรือใครที่ใช้ตัวเครื่องแบบโหดๆจัดๆ หรือต่อเนื่องนานจริงๆเนี่ย สิ่งนี้สำคัญครับ มันคือระบบระบายความร้อนที่อยู่ข้างใน สิ่งที่ผู้ใช้นั้นมองไม่เห็นแต่ผู้ผลิตเล่าให้ฟัง นั่นก็คือ Airflow Vapor Chamber Cooling ขนาด 6,050 ตารางมิลลิเมตร ซึ่งนับได้ว่าเป็นระบบระบายความร้อนใหญ่ที่สุดในมือถือเรทราคาใกล้ๆกัน ครอบคลุมไปทั้งชิปทั้งบอร์ดของรอบๆตัวเครื่องได้ทั้งหมด และจากการที่ผมได้นำตัวเครื่องไปใช้งานจริงๆ ถ่ายรูปใช้งานต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่แดดแรงในระดับกลางๆ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเครื่องนั้นร้อนเลยนะครับ และถ้าพูดถึงความเร็วแรงนะครับ จะไม่ test จะไม่ทดสอบ จะไม่ปรับสุดให้ดูก็คงไม่ได้ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ Free Fire ครับ โดยที่เกมนี้เราสามารถปรับกราฟิกในระดับสูงได้ครับ ระดับความคมชัดเป็นขั้นสูงและเงาเปิดไว้ได้ครับ frame rate ที่เราตั้งค่าจะเป็นขั้นสูงเท่านั้นนะครับ และแน่นอนว่า Realme มีซอฟต์แวร์ในการจัดการตัวเกมเป็นของตัวเองนะครับ เราสามารถเปิดดูประสิทธิภาพของตัวเครื่อง ให้เป็น overlay ลอยไปลอยมาเหนือตัวเกมได้ ซึ่งในขณะที่เราเล่นเกมเราจะได้รู้ว่า CPU GPU นั้นทำงานอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ และที่สำคัญคือในด้านตัวเลข frame rate ตอบสนองได้ตามที่เราพอใจมากหรือยัง จากการที่เราได้ตั้งค่าสุดทุกอย่างที่เราได้พูดไปตอนต้นนะครับสำหรับ Free Fire นั้นในด้าน frame rate นั้นจะเกาะกลุ่มอยู่ที่ประมาณสัก 59-60 เฟรม ซึ่งก็ถือได้ว่าตรงตามมาตรฐานของมือถือทั่วๆไปครับ เล่นได้ครับ ภาพอยู่ที่ 60 เฟรมไม่มากไปกว่านี้
Quadra kill.
มาต่อกันที่ PUBG Mobile นะครับ ในฉาก cutscene ตอนต้นเกม frame rate จะอยู่ที่ประมาณสัก 29-30 frame per second นะครับ ก็นับได้ว่าเป็นภาพวิดีโอทั่วๆไปนั่นแหละ เราสามารถปรับกราฟิกได้หลากหลายระดับมากนะครับ โดยผมเริ่มตั้งแต่ในระดับเริ่มต้นดีมาก ซึ่งเป็น beta ของตัวเกมอยู่นะครับ frame rate เราสามารถปรับสูงสุดได้นะครับ และปิดท้ายด้วยการตั้งค่าสูงที่สุดเท่าที่ตัวเกมจะทำได้ กราฟิกในระดับ HDR HD frame rate สูงสุดคือ Ultra ครับ frame rate เนี่ยก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสัก 30 ปลายๆนะครับเกาะกลุ่มอยู่ในระดับประมาณไม่เกิน 45 เฟรมต่อ second นั่นเท่ากับว่าหากเราปรับสุดภาพสวยแสงเงามาเต็มเนี่ย frame rate ก็อาจจะไปไม่ถึง 60 เฟรม ซึ่งก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าภาพมันดูไม่ค่อยลื่นไหลสักเท่าไหร่แนะนำว่าปรับกราฟิกในระดับกลางๆก็เพียงพอแล้ว คราวนี้ไปดูต่อกันที่ ROV ครับ เราสามารถปรับภาพ HD ได้ในระดับสูงมาก การแสดงผลเราปรับเต็มที่อยู่ในระดับสูงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในด้านของ frame rate เราปรับได้ในระดับสูงที่สุด ณ ขณะที่เราเล่นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกมและท้ายเกมที่ใส่นัวกันเลยจัดๆเนี่ยโหผมบอกเลยโคตรตะลุมบอลนะ frame rate จะก่อกลุ่มอยู่ที่ประมาณสัก 60 61 อะไรประมาณนั้นนะครับ อาจจะมีลดหลั่นย่อลงมาเหลือ 59 เฟรมเล่นได้ ลื่นในระดับไม่เกิน 65 frame rate และกันนะครับ โอเค
Legendary! Double kill! An ally. Legendary! Double kill! Triple kill! Dragon and Slayer have evolved. Quad kill! Legendary! Double kill!
สิ่งที่น่าสนใจนะครับตัว realme 15T รุ่นนี้เนี่ยรองรับการ bypass charging นะครับหากใครต้องการจะเล่นเกมแบบเล่นทั้งวันน่ะเล่นทั้งวันทั้งคืน ถ้าหากว่าคุณกลัวว่าแบตมันจะหมด หรือการทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพมากพอ ตามสิ่งที่เรานึกคิดเราก็ไปเปิดโหมดในการ bypass charging ได้เลยครับ จาก overlay การจัดการเกมของ realme นั่นแหละ เพียงเท่านี้ครับเราเสียบสายชาร์จเข้าไปเราตั้งค่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าเราต้องการระดับแบตเตอรี่ให้มันอยู่ที่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี ซึ่งเอาเป็นว่ารุ่นนี้รองรับครับก็เลยเอามาเล่าให้ฟังตามนี้เลย เอาล่ะคราวนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของภาพที่ได้จากมือถือ realme 15T ตัวนี้นะครับ กล้องหน้าและกล้องหลังจำง่ายๆเลยครับ คมชัดเท่ากันในระดับ 50 ล้านพิกเซล กล้องหลักเราสามารถกดกล้อง 1 เท่าได้ 2 ระยะครับ 1 เท่าเป๊ะๆคือ 27 มิลลิเมตรและ 1.3 เท่าคือ 35 มิลลิเมตรครับ ซูม 1 เท่าด้วยปุ่มเดียวกันจะมี 2 ระยะภาพ นั่นแปลว่าคุณยืนอยู่ในตำแหน่งเดิม ได้ภาพแบบเต็มตัวก่อน 1 รูป และก็ภาพแบบประมาณหัวเข่าไปจนถึงด้านบนสุด และก็เป็นซูม 2 เท่ารูปแบบ digital zoom ได้อีก 1 ขนาดภาพ นั่นแปลว่าแม้จะมีกล้องหลังกล้องหลักแค่ตัวเดียวคือ 50 ล้านพิกเซล เราสามารถได้ภาพ 3 ขนาดด้วยกันนะครับโดยที่คุณไม่ต้องก้าวเดินไปไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปนะครับ เขาไม่ได้มีเลนส์มุมกว้างมาให้ ไม่มี ultra wide ดูอลังการ ดูนางแบบขายาวๆ โดยที่คุณไม่ต้องถอยหลังไปไกลๆเนี่ย รุ่นนี้ไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ในด้านของกล้องหน้าครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะว่าความคมชัดคือ 50 ล้านพิกเซลเหมือนกัน รูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 กล้องหน้าเนี่ยมีซอฟต์แวร์ที่ดีในระดับที่ต้องขอปรบมือเลยครับ ในที่นี้ครับเราสามารถกดซูมเป็นมุมกว้าง 0.8 เท่าได้ เราจะเริ่มที่การเปรียบเทียบระหว่างกล้องหลัก แล้วก็กล้องโหมดบุคคล 2 ภาพ 2 ใบตรงนี้เทียบให้ดูเห็นชัดๆไปเลยว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง และในแต่ละรูปแบบการถ่ายมันมีข้อที่ทำได้กับข้อที่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตามนี้ครับ
เริ่มด้วยการพูดถึงในหัวข้อ HDR กันก่อนเลยดีกว่าครับ บอกเลยว่าสิ่งที่ได้จากมือถือรุ่นนี้เนี่ยมีการเฉลี่ยแสงที่โหดจัดเวอร์เวอร์เพราะณขณะที่ผมถ่ายรูปใบนี้เนี่ยก็ประมาณสัก 4 โมงเย็นเห็นจะได้นะครับ แล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยแสงค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว ผมก็เลยให้นางแบบเนี่ยทำการยืนเพื่อจะถ่ายภาพย้อนแสงครับ เมื่อถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมือถือจะมีการประมวลผลประมาณสัก 1-2 วินาทีครับ HDR จะทำงานแบบเต็มระบบเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ผมบอกว่ามีข้อแตกต่างว่าทำได้กับทำไม่ได้เนี่ย หากว่าคุณเลือกที่จะซูม 2 เท่าเมื่อไหร่เนี่ย HDR จะทำหน้าที่ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ คือมีการเฉลี่ยแสงก็จริงแต่เขาไม่สามารถเก็บแสงท้องฟ้าได้เหมือนกับตอนที่เราซูม 1 เท่า เรียกได้ว่าหากว่าเอารูปภาพ 2 ใบมาเปรียบเทียบเข้าด้วยกัน เสมือนว่ารูปใบนี้ถ่ายกันคนละแสงคนละเวลาเลยก็ว่าได้ครับ ข้อดีก็คือ HDR ของเขาทำงานในโหมดกล้องหลักและโหมดกล้องบุคคล นั่นแปลว่าหากคุณอยากจะได้ภาพที่ดูชัดทั้งภาพ ใช้กล้องหลักได้ครับ หรืออยากจะได้มิติการตัดขอบการเบลอหลังที่ดูว่าอะไรเด่น อะไรเป็นเพียงแค่ฉากองค์ประกอบ ใช้โหมดบุคคลได้ HDR ที่โหดในระดับที่เก็บแสงมาละเอียดยิบจริงๆ
ในด้านของฟิลเตอร์นะครับเขาให้มาอย่างเยอะเลยทีเดียวแหละตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่าจะใส่มาเยอะขนาดนี้ มันมี 2 คำสั่งครับ อันนึงคือฟิลเตอร์ อีกอันนึงคือภาพโทนฟิล์มครับ ซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปเห็นความแตกต่าง โดยการทำภาพในโหมดฟิลเตอร์และโทนฟิล์มเรียงให้ดูตามนี้เลยครับ หลายๆคนได้ลองเล่น Google Gemini Nano Banana อย่างเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาก็จะมีprompt แจกในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอยากได้ภาพเป็นโมเดล ยืนคู่กับรถ โมเดลยืนอยู่ในกล่องเท่ๆ action อย่างนั้นอย่างนี้ AI ที่สามารถสลับเสื้อผ้าสลับใบหน้าให้เราไปอยู่ในฉากแบบนั้นแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ realme 15T แล้วล่ะก็ครับเขามีสิ่งที่เรียกว่า AI Edit Genie ชื่อโคตรแปลกเลยครับ แต่การทำงานของเขาคล้ายๆกับ Nano Banana คือเราสามารถ prompt สิ่งที่เราต้องการเพื่อปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในรูปภาพนั้นๆได้ เราสามารถสั่งการด้วยเสียงพูดของเราได้เลย ซึ่งเขาก็จะมีการแปลงจากเสียงพูดไปเป็นข้อความ และก็สั่งตัว AI Edit Genie อีกครั้งหนึ่ง นั่นแปลว่าเราก็จะได้ภาพที่ถูกแก้ไขด้วย AI เราไม่ต้องใช้แล้ว Nano Banana มันจ่ายตังค์เดือนหนึ่งเนี่ยโหหลายร้อยเลย เรามาใช้ realme 15T ก็ได้นี่นะ ฟังก์ชันนี้เองเปิดให้ใช้ฟรีในเดือนแรกเท่านั้น หลังจากนั้นครับ เราจะมีโควต้าใช้งานได้วันละเพียง 20 ครั้งเท่านั้น โควต้านี้ไม่สามารถสะสมได้แต่จะรีเซ็ตใหม่ในแต่ละวันครับ ส่วน AI เรื่องอื่นๆนะครับที่เราพบเจอกันในมือถือในยุคในสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็น AI ลบวัตถุลบคนใน realme 15T ก็ยังคงใส่มาให้ และผมก็ได้ทำการเล่นลองให้ดูในคลิปวิดีโอนี้อย่างเรียบร้อยแล้วแน่นอน
นอกเหนือจากนั้นหากว่ารูปภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยใบหน้าอาจจะดูไม่ perfect เท่าที่ควร อาจจะหลับตาอาจจะแสยะยิ้ม เราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วย AI นะครับ ซึ่งในที่นี้ไม่ได้เป็นการวาดใบหน้าของเราขึ้นมาใหม่ แต่จะใช้วิธีการค้นหาจากรูปภาพอื่น ๆ ที่อยู่ในอัลบั้มเครื่องของเรา ซึ่งเขาก็จะไปดึงมาประมาณสัก 5 รูปภาพนะครับที่คิดว่าเข้ากันได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะได้ใบหน้าจากรูปภาพประมาณไหน เอาเป็นว่าเลือกให้คล้ายคลึงกับใบหน้าจริงมากที่สุด มันถึงจะออกมาดีครับ ผมก็ได้ทดสอบทำการกดแต่ละรูปแบบให้ดูและ 1 2 3 4 5 ถูกใจอันไหน กด save เป็นรูปภาพใบใหม่ได้เลย
มือถือรุ่นนี้ถ่ายกลางคืนสนุกกว่าครับ เพราะว่าเขามีลูกเล่นที่เล่นแสงไฟได้เยอะประมาณหนึ่ง ไม่ได้เยอะเวอร์ไม่ได้เยอะมาก ถ้าเกิดว่าคุณชอบถ่ายให้รูปภาพมันดูอลังการอลังการมากเวอร์ ตามตัวอย่างที่ผมขึ้นอยู่เนี่ยรูปภาพเยอะจัด รุ่นนี้จึงทำให้ถ่ายภาพตอนกลางคืนได้สนุกมากขึ้นจริง ๆ แต่ถ่ายภาพตอนกลางวันก็ถือได้ว่าทำมิติออกมาได้ดีครับ เพราะว่าเราเน้นย้ำคำว่า HDR มาตั้งแต่ภาพใบแรก ๆ เลย ถ่ายกลางวันก็ดี ถ่ายกลางคืนก็สนุก เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนก๊อปเอาคำนี้ไปใช้สโลแกนรุ่นหน้าแน่เลย realme 15T นั้นมีแบตเตอรี่ความจุ 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ สามารถที่จะปล่อยไฟไปชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ หรือที่เราเรียกกันว่า reverse charging ความเร็ว 10 วัตต์นะครับ ก็ถือได้ว่าชาร์จหูฟัง ชาร์จลำโพงใช้ได้เลยทีเดียว เพราะว่าแบตเตอรี่ในตัวเองมีตั้ง 7,000 มิลลิแอมป์คุณจะต้องมีสายชาร์จรูปแบบ USB Type C to USB Type C ซึ่งในกล่องนี้ไม่ได้แถมมาให้นะครับ จะแถมสายชาร์จรูปแบบ USB Type A ไปยัง USB Type C เท่านั้น ความเร็วในการชาร์จผ่านสายเนี่ยจะอยู่ที่ 60 วัตต์ อะแดปเตอร์เป็นปลั๊กขาแบนตามนี้เลยนะครับ หากว่าคุณมีเวลาครึ่งชั่วโมง จะได้แบตเตอรี่จาก 0 ไปถึง 50%ครับ ก็ถือได้ว่าเร็วดี ก่อนที่ผมจะพูดราคาขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ใครที่ดูคลิปนี้ ใครที่เห็นคลิปนี้ ใครที่เป็น realme แฟน ใครที่เป็น iNewch FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้กันก่อนเลยดีกว่า เมื่อกดอย่างเรียบร้อยแล้วไปต่อกันที่ราคาครับ realme 15T เนี่ยจะมี 2 ตัวเลือกให้คุณตัดสินใจครับ รุ่นแรกเนี่ย RAM 8 พื้นที่เก็บข้อมูลหรือว่า ROM 256 ครับ กับราคา 9,999 บาท โอ้โห ตัวเลขจำง่ายครับ และเป็นเลขมงคลซะด้วยสำหรับอีกหนึ่งตัวเลือกครับ RAM 12 กับพื้นที่การเก็บข้อมูล 512 กิก ตัวนี้ โอ้โห unlimit จริงๆ เก็บภาพเพลงหนังได้แบบเต็มเหนียว และตัวถาดซิมสามารถเพิ่ม micro SD card ได้ด้วย จัดเต็มไปอีกกับราคา 11,999 บาทนะครับ วางจำหน่ายวันแรกครับ 10 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป คุณสามารถหาซื้อได้ทุกๆช่องทางนะครับ แต่เน้นย้ำไปที่ Realme Brand Shop และตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศก่อน เพราะว่าคุณจะได้รับฟรีของขวัญมูลค่าถึง 2,398 บาท เริ่มต้นตั้งแต่เก้าอี้แคมปิ้งของ Realme ครับ เขาตั้งชื่อว่า realme Folding Chair เรียกให้ยาก รูปภาพที่ผมไปหามาได้ครับ เบลอและแตกพร่าแบบนี้ หาชัดกว่านี้ไม่เจอจริงๆ สงสัยจะเป็นความลับครับ คนดูจะได้รู้ว่าแถมไปเนี่ยภาพมันตรงกันหรือเปล่า มูลค่าเก้าอี้อันนี้ครับ 1,499 บาท และอย่างที่ 2 ครับ realme Premium Fruit Mix ในราคา 899 บาท ผมได้พยายามหาในทุกๆช่องทาง Premium Fruit Mix คือตะกร้าผลไม้หรือเปล่า และมีการขยายรับประกันตัวเครื่องให้เป็นเต็มเหนียวมากขึ้น 2 ปีครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกจะไปหน้าร้าน คุณจะสั่งซื้อผ่าน Shopee Lazada หรือแม้แต่ TikTok ก็ได้นะครับ รับฟรีเลยของแถม 2,499 บาท เยอะกว่าเมื่อกี้ปะแต่ถ้าเทียบเป็นของที่เราจับต้องได้เนี่ย จะไม่เหมือนกัน เพราะคุณจะได้ส่วนลดที่เป็นคูปองก่อนเลย 1,000 บาท และก็จะได้เป็นเก้าอี้แคมปิ้ง Folding Chair 1,499 บาท แต่ว่าการขยายการรับประกันตัวเครื่อง 2 ปียังมีให้อยู่นะครับ ช่องทางที่ผมแนะนำอีกหนึ่งแบบนั่นก็คือตะกร้าซ้ายล่างของคลิปนี้ เพราะในทุกๆเทศกาลการจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็น 9.9 10.10 11.11 และ 12.12 เนี่ยเขาจะมีแคมเปญสุดพิเศษ มีโปรโมชั่น มีการลดราคา มี coding top up อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นฝากเข้าไปเช็คราคาในช่องทางนี้กันด้วยนะครับ เอาละครับ ด้วยความที่ว่าคลิปนี้มันยาวแสนยาวนะครับ ผมต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วย เพราะว่านี่คือมาตรฐานของการรีวิวมือถือภายใต้ช่อง iNewch นี่คือ realme 15 Pro Game of Thrones Limited Edition ครับ จับมือร่วมกับ Warner Brother Picture ครับ เราจะเริ่มจากการลากซีลตรงนี้ก่อนเลยครับ โอ้โห กล้องฮะ ตามมาโฟกัสกันหน่อยนี้ เมื่อเปิดกล่องออกมาแล้วคุณจะเจอคำว่า realme 15 Pro 5G Game of Thrones Limited Edition ก็ตรงตามที่ผมเพิ่งพูดมาเมื่อกี้แหละ คือกล่องใหญ่มากอะเอาตรงๆ อ่ะผมข้ามกล่องดีกว่าเอาโอ้โห ใหญ่จัดอะอ่ะโอเคออกมาแล้ว ซึ่งถามง่ายๆเลย realme 15 Pro 5G Limited Edition เกี่ยวข้องอะไรกับ realme 15T ไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับ ไอ้นี่ก็รุ่นหนึ่ง ไอ้นี่ก็อีกรุ่นหนึ่งครับ บริเวณด้านล่างครับ มีโลโก้ Game of Thrones X Realme ครับ เราพลิกมาดูกันที่ด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะเห็นว่ามีตราประจำตระกูลทั้ง 9 แบบ นี่ฝั่งนี้ที่อยู่ข้างเดียวกับโลโก้เนี่ย 1 2 อีกฝั่งหนึ่ง3 4 5 6 7 8 9 ครบถ้วนครับ เอ๊ะผมเอานิ้วเขี่ยๆดูมันเป็นกระดาษนะครับ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เป็นโลโก้ Game of Thrones ต้องงัดออกมานิดนึงถึงจะสามารถเปิดกล่องได้ และเมื่อเปิดดูข้างใน เห็นพร้อมกันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในคืออะไร ผมถูกลับด้านอีกแล้ว พอผมยกใส่กล้องนี่เหมือนทุกท่านกำลังลอยลิ้วเข้าไปด้วยมุมโดรนแล้วก็มองเห็นด้านในพร้อมๆกัน เขาได้ผสมแรงบันดาลใจจากบัลลังก์เหล็ก เพื่อเป็นการถ่ายทอดจิตวิญญาณแห่งการครอบครองบัลลังก์ครับ และแน่นอนครับว่าในฝั่งซ้ายและขวาของตัว box set นั้น จะมีเป็นป้ายประจำตระกูล ทั้งซ้ายและขวาเลยผมงัดขึ้นมาให้ดูนี่ครับ ด้านใต้ของแผ่นอันนี้ที่เป็น 3D เนี่ยซ่อนเอาไว้อยู่ด้านใน โลโก้ตราต่างๆ อยู่ที่ฝั่งของ background เขาเคสมือถือ มีหัวชาร์จเร็วนะครับ SuperVOOC Charge ความเร็วในการชาร์จของอะแดปเตอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ 80 วัตต์ สายชาร์จเป็นรูปแบบ Type A to Type C รูปแบบปลั๊กเป็นหัวแบนนะครับ แล้วก็สารอะไรบางอย่างที่อยู่บริเวณด้านบน เดี๋ยวผมจะแกะดูด้วยนะ ฝั่งขวาประมาณนี้ฝั่งซ้ายมีไหมเฮ้ยมีว่ะ นี่มันเปิดออกมาได้ มันเหมือนเป็นหนังสืออะไรบางอย่าง อาจจะเป็นใบกพ9ฝั่งนี้ เอ้ามีตัวเครื่องนี่ของจริงนี่ แล้วผมเปิดเผยได้ไหมเนี่ย ให้ดูแค่นี้พอ เรามาดู part ของเอกสารก่อนไหม เอาเป็นว่าเนี่ยครับ ตัวละครที่คุณจะได้ใน box set อันนี้ มันจะมี 4 รูป ใจละลายอ่ะ แล้วก็เนี่ยสติกเกอร์ที่เป็นการ X กับ Realme ก็มีโลโก้ให้คุณได้สะสมได้เอาไปแปะตามอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ คราวนี้ปิดท้ายด้วยสารที่เป็นกระดาษนะครับ ผมอยากรู้ว่าเขียนว่าอะไร และแน่นอนว่าในเนี้ยเขียนเป็นภาษาอังกฤษชัวร์ไอเราก็เก่งซะด้วย <laughs> ชวิง ในหนังสือนี้ได้บอกเอาไว้ว่า Realme นั้นรัก iNewch มาก ๆ เลย มีโลโก้ Game of Thrones X Realme ฝั่งนี้ไม่ได้มีอะไรเลยครับ โชว์ให้กล้องดู จะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 50 เอกสารฉบับนี้จะสามารถอ่านได้เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น เพราะว่านี่คือหมึกชนิดพิเศษที่ต้องส่องกับแสง UV ผมได้ทำการแกะกล่อง unbox ดูด้านในให้อย่างเรียบร้อยแล้ว
ถึงแฟนๆ Game of Thrones เราหวังว่า คุณจะเพลิดเพลินไปกับผลงานชิ้นเอกที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Game of Thrones เริ่มตั้งแต่รายละเอียดอันปราณีตของบรรจุภัณฑ์ไปจนถึงดีไซน์ของโทรศัพท์ที่รวบรวมบ้านที่คุณชื่นชอบเอาไว้ เริ่มต้นการเดินทางของคุณด้วยการเปิดโทรศัพท์ด้วยเข็มกลัดแห่งราชา ลองเปิดเผยความลับเมื่อโทรศัพท์สัมผัสกับน้ำอุ่น เมื่อคุณเล่นเกมแห่งบัลลังก์คุณจะมีแต่ชนะหรือตาย แต่เราเชื่อว่าพลังที่แท้จริงของคุณจะยังคงอยู่ต่อไป ร่วมผจญภัยไปกับ Realme และโอบรับการเดินทางของคุณ
ตัวพระเอกหลักของเราคือ realme 15T เท่านั้น แค่ตัวนี้ก็ถือว่าล้ำแล้วนะครับ เอาว่าขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ผมชื่นชมคนที่ดูคลิปวิดีโอจนจบ นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจในการจะจ่ายเงินครั้งหนึ่งไป รู้ให้หมดจะได้รู้ว่าสิ่งนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า เมื่อเราจะมารีวิวสิ่งสิ่งนี้เอาเป็นว่าไปแล้วครับ สวัสดีครับ